โยปุเพกตะกัลยาโน กัตโถมนุพุชติ แปลว่า บุคคลผู้มีความสำนึกถึงผู้มีคุณแก่ตนบุคคลนั้นย่อมมีความเจริญในเบื้องหน้า รู้บุญคุณของท่านในการก่อน ระลึกย้อนได้หมดกำหนดไว้ ตอบแทนคุณท่านบ้างอย่างตั้งใจ ตามวิสัยมุ่งมั่นกตัญญู รู้คุณแล้วรู้ตอบให้ชอบที่ประโยชน์มีได้หมดไม่อดสู เพราะมีคุณสำคัญกตัญญู ทุกคนผู้ชายหญิงไม่ชิงชัง พระพิพัฒน์ปริยัตยานุกูลอดีตเจ้าวาดวัดช่างมะกรูดและกวีเอกจังหวัดระยองประพันธ์ครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ วันนี้จะเล่าเรื่องที่คุณอาคมเล่าให้ฟังคุณอาคมนี่พักอยู่ที่ห้องแถวสองชั้น แกเล่าว่าในจำนวนห้องแถวยี่สิบกว่าห้องที่แกเช่าพักอยู่นั้นน่ะ คนเยอะ หลากหลายอาชีพมีทั้งครอบครัวเล็กครอบครัวใหญ่ รวมไปถึงหนุ่มโสดที่อยู่เพียงลำพัง ก็อาศัยห้องแถวแห่งนี้ เป็นที่นอนไปวันๆเช้าขึ้นหลังจากที่ทำธุระปะปังต่างๆเสร็จสิ้นลงไปแล้วต่างคนต่างก็กุลีกุจอกันออกไปทำงานทำการ ไปจนจรดถึงตอนเย็นย่ำค่ำลงไปแล้วอ่ะแหละถึงได้กลับเข้ามาสู่ห้องแถวนี้อีกครั้งหนึ่ง หมุนเวียนกันไปอย่างนี้ไม่มีวันจบสิ้น บางคนก็ใช้เวลาในช่วงนี้นอนเอกเขนกนะดูข่าวดูละคร รอเวลาที่แม่บ้านปรุงอาหารสำหรับตอนเย็น แต่บางคนก็ถือโอกาสนี้หาที่ตั้งวงกงเหล้าอ่าเพื่อให้คลายความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า เสวนากันด้วยเรื่องสัพเพเหระตั้งแต่เรื่องการเมืองไปจนกระทั่งถึงเรื่องในมุ้ง แทบทุกคนในจำนวนห้องแถวทั้งหมดนี้ก็เลยค่อนข้างจะรู้จักมักจีกันดี และครอบครัวที่ค่อนข้างจะสนิทสนมกับคุณอาคมอย่างพิเศษก็คือครอบครัวของคุณประชา คุณประชาที่ว่านี้แกมีอายุแก่กว่าคุณอาคมประมาณสักเจ็ดปีเห็นจะได้ มีอาชีพเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยหรือว่ารปภ.ของหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งซึ่งก็อยู่ไม่ไกลไปจากห้องแถวที่เช่าอยู่เน็กสักเท่าไหร่นัก เมียของพี่ประชาเนี่ยชื่อพี่ศรีนวล มีลูกสาวสองคน โดยที่คนโตน่ะเจ็ดขวบลูกคนที่สองก็กำลังอยู่ในวัยซุกซนตามประสาเด็กอายุห้าขวบเรียกว่า กำลังอยู่ในวัยกินด้วยกันทั้งคู่เลยทีเดียว ด้วยวัยของลูกเต้าที่แทบจะละมือไม่ได้ไปอย่างนี้ก็เลยทำให้พี่ศรีนวลเนี่ยทำงานทำการอะไรไม่ได้ แต่แกก็ยังขวนขวายหาลำไพ่พิเศษด้วยการรับจ้างซักรีดเสื้อผ้าพอเป็นค่านมค่าขนมของลูก แล้วก็กับข้าวกับปลามื้อย่อมย่อม ลำพังเฉพาะค่าแรงพี่ประชานั้นหลังจากที่จ่ายค่าห้องค่าน้ำค่าไฟไปแล้ว มันก็เหลือเงินติดกระเป๋าไปแทบจะไม่ชนเดือนถัดไป แต่ละชีวิตภายในห้องแถวแห่งนี้ก็เลยมีวิถีชีวิตที่คล้ายคลึงกัน คือปากกัดตีนถีบหาเช้ากินค่ำไปวันๆน้อยคนนักที่จะมีเงินเหลือเก็บอย่างเป็นกอบเป็นกำมองดูแล้วแทบจะทุกคนก็ล้วนแต่หวังรวยทางลัดด้วยกันทั้งนั้นด้วยการซื้อหวย แต่ก็ยังไม่เห็นมีใครรวยสักทีมีแต่จนกรอบเป็นข้าวเกรียบยิ่งกว่าเดิม แต่มันจะทำยังไงได้ในเมื่อความหวังอื่นๆมันไกลลิบลับอย่างไขว่คว้าไม่ถึง หลายต่อหลายคนก็เลยต้องใช้วิธีนี้ทั้งๆที่รู้แจ้งเห็นจริงว่ามันรังแต่ยิ่งซ้ำเติมต่อการรอคอย คอยแล้วคอยเล่า ไม่ต่างไปจากรอให้น้ำท่วมหลังเป็ด คุณอาคมเองรวมทั้งพี่ปรีชานี่ได้เคยเจียดเงินซื้อหวยอยู่บ้างเหมือนกัน แต่สำหรับพี่ศรีนวลแล้วค่อนข้างที่จะติดหนึบเลยทีเดียว โดยซื้อมันทุกงวดมากบ้างน้อยบ้างตามแต่ทุนทรัพย์ที่มี เท่าที่รู้นี่แกซื้อตัวละห้าบาทสิบบาทถ้างวดไหนที่มีเลขเด็ดเลขดังแกถึงจะทุ่มแทงมากหน่อยตัวละยี่สิบหรือว่าห้า ห้าสิบบาทเลยทีเดียว แต่ไม่เคยเกินไปจากนี้ ซึ่งคุณอาคมก็เคยพูดแซวแกอยู่บ่อยๆว่าซื้อเพียงแค่นี้แล้วมันจะไปรวยได้ยังไงแกก็ได้แต่ยิ้มโดยไม่ว่าอะไร กิจวัตรประจำวันอีกอย่างหนึ่งของพี่ประชากับพี่ศรีนวล ที่คุณอาคมเห็นอยู่บ่อยๆก็คือแกจะตักบาตรทุกเช้าโดยไม่ได้ขาดเลยแม้แต่ครั้งเดียว ซึ่งแกก็เคยชวนคุณอาคมอยู่เหมือนกันแต่ว่าคุณอาคมมักจะตื่นไม่ทันพระ วันไหนก็ตามที่วันพระใหญ่ตรงกับวันหยุดทั้งคู่ก็จะพาลูกเต้าไปทำบุญที่วัดอยู่เสมอ แล้วก็ยิ่งเป็นวันที่สำคัญทางพระพุทธศาสนาเป็นต้นวันวิสาขบูชาวันมาฆบูชา แกก็จะปัดธุระอื่นๆออกไปโดยทันที แกก็เคยบอกกับคุณอาคมว่าทำบุญทำทานเอาไว้เนี่ยมันไม่เสียหลายอะไรหรอกนะ อย่างน้อยๆมันก็ทำให้เราสุขใจเป็นอันดับแรกละ ไอ้ที่เราลำบากยากจนไม่ได้ร่ำรวยเหมือนกับคนอื่นๆเขานี่ มันก็เกี่ยวกับบุญกรรมแต่ชาติปางก่อนของเราเองนั่นแหละ พี่เชื่อเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอครับ เออจริงหรือไม่จริงมันก็ไม่เสียหลายนะ อย่างกับการให้ทานเนี่ยมันก็เหมือนกับการช่วยคนที่เขาด้อยกว่าเราเดือดร้อนกว่าเรา ได้มีกินมีใช้บ้างถึงจะให้เล็กๆน้อยๆก็เถอะ คุณอาคมคิดว่าพี่ประชานี่พยายามโน้มน้าวให้แกมีใจกับการทำบุญทำทานเหมือนกับแกบ้าง ซึ่งแกก็บอกว่าถ้าชาติหน้ามีจริง คุณอาคมกับแกก็คงได้เจอเจอกันอีกอ่ะคุณอาคมก็ได้แต่หัวเราะ การตักบาตรนี่ก็เหมือนกันนะเรามีน้ำเราก็ใส่น้ำมีข้าวก็ใส่ข้าว อย่าไปคิดว่าเราไม่มีเราไม่พร้อม แม้แต่ลูกอมเม็ดเดียวเราก็ยังใส่บาตรได้เลยนะคุณอาคมก็พยักหน้ากับคำพูดของแก พร้อมกับเอออไปว่าผมจะหาเวลาทำอย่างนั้นหรือว่าเช่นเดียวกับแกบ้าง แต่ก่อนเนี่ยคุณอาคมเคยคิดนะ อ่า เพราะว่า พี่ประชาเนี่ยเคยออกปากขอหยิบขอยืมเงินของคุณอาคม โดยบอกว่าไม่มีกินไม่มีใช้ ในขณะที่ คุณอาคมกลับคิดไปว่าในเมื่อเงินทองไม่ค่อยจะมีกินมีใช้แล้วทำไมแกถึงได้ตักบาตรโดยไม่ยอมหยุดอ่า ยังดันทุรังอยู่ได้ทุกเช้าทุกวัน คุณอาคมมาคิดได้ในภายหลังนี้นี่เองว่าความคิดอย่างนี้มันดึงบาปกรรมเข้ามาสู่ตัวเองโดยแท้ และการที่ คุณอาคมให้คนที่ใฝ่ธรรมหยิบยืมเงินไป อย่างน้อยๆเขาก็เอาไปทำบุญทำทาน คุณอาคมก็ย่อมจะได้รับผลบุญนั้นอยู่บ้างแม้ไม่มากก็น้อยซึ่งมันก็คงจะดีกว่าให้คนที่ไม่ดีเอาไปทำการที่ไม่ดีต่างๆพี่ประชาบอกว่าการทำบุญทำทานเป็นเสมือนดังเป็นการฝากเงินฝากข้าวของเอาไว้ใช้ในภพภูมิข้างหน้า ดอกเบี้ยมันยาวไกลไปถึงชาติภพอื่นๆใช้จ่ายยังไงมันก็ไม่มีวันหมดแล้วมันก็มีแต่เพิ่มค่าไม่รู้ว่ากี่เท่าต่อกี่เท่า เราอย่าไปคิดสิว่ามันเป็นเรื่องของอนาคตเป็นเรื่องที่เราไม่รู้ไม่เห็น แต่จริงๆแล้วนะมันเป็นเรื่องของเราเป็นตัวของเราเองนี่แหละที่จะได้รับผล พอเราตายลงไปเราอย่าไปหวังเลยว่าลูกเมียเขาจะมีเวลาให้กับเรา เคยเห็นไหมล่ะ พอผัวตายปุ๊บเมียก็เริ่มแต่งหน้าทาปากแล้ว เพราะฉะนั้นเราอย่าไปหวังเลยว่าลูกเมียมันจะทำบุญตักบาตรอุทิศส่วนกุศลไปให้กับเรา ถ้าเราคิดแบบหวังน้ำบ่อหน้าเราก็จะคิดได้ว่ามันสายไปแล้ว ไม่มีโอกาสแก้ตัวได้อีกเพราะเราตายไปแล้วนี่พี่หวังดีหรอกนะถึงได้บอกแบบนี้ บางวันที่มีการตั้งวงสุรายาเมาแล้วมีพี่ประชาเข้ามาร่วมวงด้วย เพื่อนฝูงในรุ่นราวคราวเดียวกันก็ถึงกับออกปากขอร้องเลยว่า อย่าให้พี่ประชาพกคัมภีร์มาด้วยนะ เพราะว่าแกพูดแกสอนแกสั่งทั้งทั้งที่เหล้ายาปลาปิ้งยังคาปากอยู่เลย แต่เรื่องราวในชีวิตครอบครัวของพี่ประชานั้นค่อนข้างที่จะแปลกประหลาดไปในทำนองอัศจรรย์พันลึกอยู่ไม่ใช่น้อย เพราะว่าในยามที่ความเดือดร้อนประเดประดังเข้าใส่ครอบครัวของแกอย่างรุนแรง แกมักจะเอาตัวรอดได้ทุกเมื่อ จนกระทั่งคุณอาคมรู้สึกงุนงงประหลาดใจอยู่เนืองๆ เออ อาคมมีตังให้พี่ยืมสักพันครึ่งพันไหมล่ะ พอดีไอ้ตัวโตของพี่มันจะต้องซื้อกระเป๋าหนังสือแล้วก็รองเท้าคู่ใหม่ ของเก่าที่ใช้อยู่มันขาดจนไม่เป็นชิ้นเป็นอันแล้ว โธ่พี่ผมเหลือติดกระเป๋าอยู่ไม่ถึงสามร้อยเลยอ่ะเสร็จแล้วก็เปิดกระเป๋าสตังค์ให้แกดูเพื่อเป็นการยืนยัน คุณอาคมบอกว่าถ้ามีเนี่ยไม่เคยปฏิเสธที่จะช่วยเหลือหรือว่าผ่อนคลายในความเดือดร้อนของแก ซึ่งพี่ประชาก็รู้ดีว่า เขาเป็นคนยังไงถึงไหนถึงกันอยู่แล้วโดยเฉพาะกับแกและครอบครัว เออเอาอย่างนี้แล้วกันนะพี่ประชา เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเย็นผมจะหามาให้พี่จะหยิบยืมจากพวกเพื่อนๆเอามาให้พี่หมุนไปก่อนนะ เออมันจะลำบากเธอหรือเปล่าล่ะ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหรอกนะปล่อยให้มันใช้ของเก่าไปก่อน รอให้ถึงสิ้นเดือนนั่นแหละค่อยซื้อให้มัน รู้สึกว่าแกก็มีสีหน้าผิดหวังอยู่เหมือนกันไม่มีปัญหาหรอกครับ แม้ผมกับพี่ก็ไม่ใช่ใครอื่นซะที่ไหนกันล่ะ เสร็จแล้วในวันรุ่งขึ้นหลังจากที่คุณอาคมเลิกงาน ก็นำเงินตามจำนวนที่แกได้ออกปากขอหยิบขอยืมไว้ไปให้แกตามที่ได้รับปากไว้ตั้งแต่เมื่อวาน แต่ในทันทีที่คุณอาคมส่งเงินให้แกก็ปฏิเสธ พร้อมกับชี้ไปที่ถุงกระดาษที่ใส่รองเท้าและกระเป๋าหนังสือใหม่เอี่ยมของลูกสาวคนโต โอ้ยขอบใจมากเลยนะอาคม แต่โน่นพี่นวลเขาได้ซื้อมาแล้ว อ้าวแล้วพี่ไปหาเงินที่ไหนมาได้ล่ะครับมีคนเขาให้เงินมา แกเล่าว่าในวันนี้พี่ศรีนวลได้ซักเสื้อตามปกติเหมือนเช่นทุกวันที่ผ่านมา แต่บังเอิญในวันนี้มีลูกค้าคนหนึ่งลืมเงินไว้ในกระเป๋ากางเกงร่วมหมื่นบาท ซึ่งพี่ศรีนวลก็นำเงินจำนวนนั้นไปคืนให้อย่างครบครันทุกบาททุกสตางค์ ลูกค้าคนนั้นก็เลยให้เงินเป็นค่าตอบแทนในความซื่อสัตย์มาถึง สองพัน บาท พี่ศรีนวลบอกว่า พี่ไม่รับนะแต่เขาก็ยัดเยียดให้จนได้อะ มีอีกครั้งหนึ่ง ที่พี่ประชาเดือดร้อนเรื่องเงินทองจนถึงขั้นร้องไห้ ด้วยว่าลูกสาวคนเล็กของแกไม่สบายหนัก แต่แกไม่มีเงินที่จะพาลูกไปหาหมอได้ คุณอาคมเองก็ถังแตกกระเป๋าแห้งพอดิบพอดีเหมือนกัน เออเดี๋ยวผมจะหาให้พี่โดยด่วนเลยนะครับ คุณอาคมก็ตกปากรับคำกับแกเพราะว่าเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยนี่มันจะรอช้าอะไรไม่ได้ซะด้วย แต่ยังไม่ทันที่คุณอาคมจะขยับตัวซะด้วยซ้ำไป พี่ประชาก็ได้มาบอกกับคุณอาคมว่าแกได้เงินแล้วไม่ต้องไปหาที่ไหนหรอก ซึ่งก็สร้างความแปลกใจ เป็นที่สุดเพราะว่าเพียงชั่วประเดี๋ยวประดาวเท่านั้นหลังจากที่แกเอ่ยปาก เพื่อจะหยิบยืม มีคนลืมสตังค์ไว้ในกระเป๋ากางเกงอีกแล้วเหรอพี่ อ่ะคุณอาคมก็ถามในทำนองสัพยอก แต่แกส่ายหน้าที่มีแววสดชื่นจนสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจน คือพอพี่กลับไปจากห้อง ของอาคมนะ พี่ก็กะว่าจะลองไปหาทางอื่นดู บังเอิญพี่ไปเก็บทองได้บาทหนึ่งมันหล่นอยู่ริมถนนกลางซอยโน่นนะ และพี่ก็ไม่เห็นว่ามีใครเขาเดินหากันเลยพี่ก็เลยเอาไปขาย แกก็เล่าถึงต้นตอของเงินที่ได้มาโดยมีทีท่าวิตกกังวลอยู่บ้างกับการถือวิสาสะนี้ แม่พี่ไม่เป็นไรหรอกถ้าเป็นผมผมก็ทำแบบพี่นี่แหละ แล้วเราจะเอาไปคืนใครเขาได้อ่ะเออ แต่ถ้ารู้ว่าเป็นของคนนั้นคนนี้มันก็อีกเรื่องนึง ผมว่ามันเป็นโชคของพี่ซะมากกว่า คุณอาคมบอกเพื่อให้แกคลายความวิตกกังวลนี้ไปเสีย ไม่ใช่เก็บเอามาคิดอยู่แบบนี้ ในตอนนั้นนะคุณอาคมคิดว่ากรรมดีที่พี่ประชากับพี่ศรีนวลประพฤติปฏิบัติอยู่นั่นแหละ ที่ทำให้ความทุกข์ยากความเดือดเนื้อร้อนใจคลายลงไปคล้ายๆกับผ่อนทุกข์ราโศก ถึงคราวทุกข์มันก็เหมือนกับมีสิ่งนั้นสิ่งนี้มาบรรเทาให้ ซึ่งถ้าไม่ใช่กรรมดีก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไรครับ คุณรัตนานี่เป็นลูกสาวคนโตมีพี่น้องทั้งหมดแปดคนพ่อแม่เป็นชาวนาอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ สมัยที่เธอยังเล็กอยู่จังหวัดสุรินทร์นี่เป็นจังหวัดที่ไม่ค่อยจะอุดมสมบูรณ์นักการทำนาก็พอทำได้บ้างไม่ได้บ้างในบางปี แต่พ่อแม่ของเธอก็ไม่ได้ย่อท้อต่อชีวิต ท่านปลูกหม่อนเลี้ยงไหมทอผ้าใช้เองปลูกผักสวนครัวขายได้เงินจุนเจือครอบครัวมาตลอด ถ้าปีไหนทำนาไม่ได้พ่อก็จะไปรับจ้างเป็นช่างทำบ้าน ท่านมีความรู้ในด้านช่างไม้ฝีมือดีรับเหมาสร้างบ้านให้คนในเมืองและได้เงินก็เอามาเลี้ยงลูก ในฐานะที่คุณรัตนาเป็นลูกคนโตก็ช่วยงานท่านทุกอย่าง ตั้งแต่ช่วยเลี้ยงน้องซึ่งมีหลายคน แกก็เลยกลายเป็นคนที่รักงานเพราะว่าต้องทำงานจนไม่มีเวลาว่างเป็นของตัวเองตั้งแต่ยังเล็กๆคุณรัตนาไม่เคยไปเดินเล่นบ้านคนอื่นโดยไม่จำเป็นถ้าไม่มีธุระ ก็ จะไม่เห็นบ้านคนอื่นเลย เพราะว่าพ่อแม่สอนอยู่เสมอว่าเกิดเป็นลูกคนโตต้องทำตัวให้ดีจะได้เป็นตัวอย่างให้น้อง ทำดีได้ดีอ่า เราต้องเป็นแบบที่ดีการเดินเล่นบ้านคนอื่นนั้นไม่ดีเสียเวลาทำงานบ้าน นอนตื่นสายก็ไม่ได้นอนกลางวันก็ไม่ดี มีงานต้องรีบทำให้เสร็จอย่าผลัดวันประกันพรุ่ง คำสอนของท่านทั้งหมดนี้คุณรัตนาจำไว้เสมอ ก็เลยทำให้แกเป็นคนที่อดทนมาตลอดต่อสู้ชีวิตมาอย่างไม่ย่อท้อ ชนิดงานหนักก็เอางานเบาก็สู้ ขอให้มีส่วนได้ช่วยพ่อแม่และน้องๆ แกก็พอใจทำงานนั้นจนสำเร็จ ต่อมาแกก็เรียนจบชั้นประถมปีที่สี่ ก็ขอพ่อแม่ไปเรียนต่อชั้นมัธยมปีที่หนึ่งในตัวจังหวัด พ่อแม่ไม่ยอมโดยอ้างว่าไม่มีใครช่วยเลี้ยงน้อง ให้อยู่ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านดีกว่า เรียนต่อกว่าจะจบก็ตั้งหลายปีกว่าจะได้งานทำเงินเดือนก็ไม่เท่าไหร่ การที่คุณรัตนาเป็นคนที่มีนิสัยเสียสละเชื่อฟังพ่อแม่อยู่แล้วก็เลยไม่ได้ไปเรียนต่อ ทั้งที่ตัวเองก็พอเรียนได้ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกเสียใจอะไรเลย กลับคิดว่าถึงไม่ได้เรียนต่อแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีงาน เราจะเป็นชาวนาร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นลูกชาวนาโดยสมบูรณ์โดยไม่มีข้อแม้ใดๆเลย ท่านลองคิดดูสิว่าตอนที่คุณรัตนาจบชั้นประถมปีที่สี่นั้นอายุเพียงสิบเอ็ดปีเท่านั้น อันนี้แหละคือชีวิตการต่อสู้ของแกที่จะต้องต่อสู้ต่อไปจากเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆอายุเพียงสิบเอ็ดปี ต้องต่อสู้ชีวิตเป็นกระดูกสันหลังของชาติ หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน ท่านที่ไม่เคยทำนาไม่อาจจะทราบได้หรอกว่าการทำนานั้นยากและก็เป็นงานหนักแค่ไหน ตอนเช้าต้องตื่นตั้งแต่ตีสี่ตีห้าไปนา เพื่อจะได้ดำนาให้ได้มากๆก่อนที่แดดจะร้อน วันไหนฝนตกก็ทนเปียก แล้วก็หนาวเหน็บไปวันไหนแดดร้อนก็ต้องทนร้อนไป ข้าวเช้าก็กินเอาสิบโมงเช้าข้าวเที่ยงกินบ่ายสองโมงข้าวเย็นกินหนึ่งทุ่มเป็นประจำอย่างเนี้ยทุกวัน คุณรัตนาต้องทำงานทุกอย่างที่มีอยู่ในบ้านตั้งแต่หุงข้าวทำกับข้าวตำข้าวเปลือกให้เป็นข้าวสารสมัยนั้นไม่มีโรงสีข้าวเหมือนกับทุกวันนี้ เพราะไม่มีคนรวยที่จะซื้อโรงสีข้าวได้ต้องอาศัยการตำเอา แล้วเหนื่อยขนาดไหนท่านลองคิดดู คุณรัตนาต่อสู้มาตลอด ตอนเช้าต้องตื่นไปดำนาตลอดวันกลางคืนก่อนนอนก็ต้องตำข้าวไว้กินตอนเช้าอีก เป็นกิจวัตรประจำวันจนกว่าจะดำนาเสร็จ การทำนาในสมัยนั้นทำแบบตัวใครตัวมันไม่มีคนรับจ้าง พ่อเนี่ยแข็งแรงมาก พ่อไม่ยอมหาเพื่อนช่วย บอกว่าหาเขามาต้องแบ่งข้าวให้เขา สู้ทำสองคนพ่อลูกดีกว่าได้เท่าไหร่ก็เป็นของเราหมด คุณรัตนาก็เลยเป็นคนที่อดทนแข็งแกร่งตามท่านทำงานได้สารพัดตั้งแต่ขุดดินหาบน้ำเผาถ่านเลี้ยงควายไถนา เก็บหม่อนเลี้ยงไหมได้ทั้งนั้น การดำนาตอนที่เหนื่อยเอาจริงๆก็ประมาณสองเดือนเศษ พอหมดฤดูทำนาแล้วก็หันมาเลี้ยงไหมต่อไม่ปล่อยเวลาให้ผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ ทีนี้มาช่วยงานแม่บ้างเพราะว่าแม่มีน้องน้อยๆมาอีก ต้องช่วยซักผ้าอ้อมหุงหาอาหารเตรียมตัวให้น้องไปโรงเรียนเก็บใบหม่อนมาเลี้ยงไหมสาวไหม ได้เส้นไหมมาทอเป็นผ้านุ่งผ้าห่มผ้าตัดเสื้อ แบ่งกันใส่ไปตามประสาบ้านนอกคอกนาในสมัยนั้น แต่ก็รู้สึกเคยชินกับการทำงานต่างๆมาจนเพลิน ลืมคิดถึงความลำบากกลับมีความรู้สึกเป็นความสุขอย่างหนึ่งในชีวิตชนบท ทำนามาได้สามปี อายุเข้าสิบสี่ปีเข้าวัยรุ่น แม่ก็คงคิดเห็นใจ ที่คุณ รัตนาตั้งใจทำงานช่วยท่านมาตลอดไม่เคยบ่นไม่เคยเกเร พวกน้องก็ได้เข้ามาเรียนต่อในเมือง ท่านก็เลยส่งคุณรัตนาให้มาเรียนตัดเสื้อ ตัดเย็บเสื้อผ้ากับร้านตัดเสื้อที่รู้จักกันก่อนเขาคิดค่าสอนสมัยนั้นสามร้อยบาท โดยสอนรวมหมดทั้งกางเกงกระโปรงเสื้อทุกแบบทั้งแบบผู้ชายผู้หญิงตลอดจนถึงเสื้อชั้นใน วันแรก ที่แกไปเรียนนี่ครูบอกว่ายังเด็กเกินไปกลัวจะสอนเข้าใจยากเพราะว่ายังไม่รู้จักแต่งตัวเลยนุ่งแต่ผ้าถุงนะ คุณรัตนาก็บอกว่าเดี๋ยวขอหนูเรียนดูก่อนถ้าเรียนไม่ได้ก็ให้ค่าสอนฟรีเขาก็เลยรับเอาไว้ ต่อมาคุณรัตนาก็ได้เข้ามาในเมืองทุกวันด้วยการเดินเท้าไปเรียนพร้อมกับน้องๆที่ไปเรียนหนังสือ ระยะทางจากบ้านเข้าไปในเมืองก็ประมาณสี่กิโลเมตร ไปเช้าเย็นกลับ สมัยนั้นไม่ค่อยมีคนใส่รองเท้ากันต้องเดินเท้าเปล่า ถนนหนทางก็ไม่สะดวกต้องเดินตามคันนาบ้างตามทางเกวียนบ้าง หน้าฝนก็ต้องเดินลุยน้ำมารวมแล้ววันหนึ่งคุณรัตนาต้องเดินแปดกิโลเมตร กลับถึงบ้านต้องหาบน้ำกินหาบน้ำใช้ให้พวกน้องอาบกันอีก ให้ข้าวไก่ข้าวหมูหาบน้ำรดผักสวนครัว ระหว่างเรียนตัดเย็บเสื้อผ้าพอถึงฤดูทำนาก็หยุดช่วยพ่อดำนาก่อน พอดำนาเสร็จก็ไปเรียนต่อใหม่อีก เรียนไปได้สองสามเดือนก็ต้องหยุดเกี่ยวข้าวอีกจนกว่าจะนวดข้าวเสร็จเก็บใส่ยุ้งเรียบร้อยถึงได้ไปเรียนตัดเย็บต่อ เป็นอย่างเนี้ยสลับกันไปราวๆสองปี เจ้าของร้านเห็นฝีมือพอใช้ได้ก็เลยให้เงินเดือน คุณรัตนาก็เลยผ่อนจักรคันหนึ่งเอาไว้ที่บ้าน กลับจากรับจ้างที่ร้านก็ไปตัดเย็บที่บ้านต่อตอนกลางคืนโดยใช้ตะเกียงกระป๋องที่ใช้น้ำมันก๊าซในสมัยนั้นส่องพอมองเห็นแต่ก็ไม่ถนัดนัก ด้วยความภาคเพียรที่ได้สู้อดทนมา คุณรัตนาก็เลยได้เป็นช่างตัดเสื้อมาจนทุกวันนี้มีอาชีพที่สุจริตทำมาหากินเลี้ยงครอบครัวสืบมา แกก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองมากที่ได้ต่อสู้ชีวิตด้วยความมีมานะและอดทนต่อมาคุณรัตนาได้แต่งงานกับผู้ชายคนหนึ่งเขาเป็นคนกำพร้าพ่อ มีแม่ซึ่งป่วยอยู่โดยไม่ได้รับการรักษาเพราะว่าเงินไม่มี ตัวเขาต้องทำมาหากินเลี้ยงตัวเองมาตลอด พอแต่งงานกันได้เดือนหนึ่งสามีก็ชวนคุณรัตนาเข้ามาอยู่ในตัวเมืองโดยสามีเปิดร้านตัดผม เช่าบ้านให้คุณรัตนาอยู่ต่างหาก คุณรัตนาก็รับจ้างตัดเย็บเสื้อผ้าเล็กๆน้อยๆได้เงินก็ใช้จ่ายอย่างประหยัดพอได้เงินเก็บไว้บ้างแล้วช่วยส่งให้น้องเรียนต่อบ้าง ถึงจะแยกออกมาแล้วก็ตาม แต่ว่าภาระของคุณรัตนาก็ยังไม่หมดไป ต้องส่งเสียพวกน้องมาตลอดทั้งเสื้อผ้าของน้องๆก็ต้องรับผิดชอบทั้งหมด เพราะว่าคุณรัตนานี่ตัดเป็นทุกแบบไม่ต้องไปเสียเงินจ้างที่อื่นก็เลยต้องแบกภาระนี้มาโดยหลีกเลี่ยงไม่ได้จนรู้สึกว่าเป็นเรื่องธรรมดา ต่อมาทีนี้คุณรัตนามีลูก ทีนี้แหละ ชีวิตต้องต่อสู้ขนาดหนัก ในระหว่างที่แต่งงานได้หกปี คุณรัตนามีลูกสี่คนแล้วก็เลี้ยงดูด้วยตัวเองทั้งหมดไม่เคยมีพี่เลี้ยงช่วยเลยเพราะว่าสามีไม่เห็นด้วยกับการหาคนมาช่วยเลี้ยงลูก เขาบอกว่าปู่ย่าตายายก็เลี้ยงเองมาตลอดท่านยังเลี้ยงได้ แกก็เลยต้องเลี้ยงดูลูกจนเติบใหญ่อย่างทุลักทุเล ผ่านอุปสรรคมานับไม่ถ้วนตามวิถีชีวิต จนลูกคนโตอายุได้ห้าขวบพอเข้าโรงเรียน คุณรัตนาก็เริ่มส่งให้เรียนตั้งแต่ชั้นเด็กเล็กต่อมาก็ส่งคนที่สอง สาม สี่ไปตามลำดับ ต้องรับภาระหนักมากไหนจะต้องช่วยแบ่งเบาภาระของพ่อแม่ไหนจะเลี้ยงลูกของตัวเองถึงสี่คน ดีแต่ว่าสามีเป็นคนใจดีมีเมตตาไม่เคยรังเกียจญาติพี่น้องของคุณรัตนากลับส่งเสริมซะอีก ก็ทำให้แกมีกำลังใจต่อสู้ชีวิตมา เก็บหอมรอมริบได้เงินก้อนหนึ่งซื้อที่ดินได้แปลงหนึ่งก็พากันมาสร้างบ้านอยู่เอง ในระหว่างสร้างบ้านนั้นมีปัญหาเอามากๆเพราะว่าเงินไม่พอ ต้องกู้หนี้ยืมสินเข้ามาสร้างให้เสร็จ พอได้บ้านอยู่เองแล้วทีนี้ก็ต้องหาเงินใช้หนี้ที่ยืมเข้ามาพร้อมกับส่งลูกเรียนด้วย ลูกเริ่มเรียนชั้นสูงขึ้นค่าใช้จ่ายก็ต้องเพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัว จากครอบครัวเล็กๆก็ขยายเป็นครอบครัวใหญ่ คุณรัตนาต้องแบกภาระหนักมากโดยการรับจ้างตัดผ้าเพิ่มขึ้นทำทั้งกลางวันกลางคืนทุกคืน ถึงสี่ห้าทุ่มเป็นประจำจนได้เงินใช้หนี้หมดจึงรู้สึกภูมิใจในความสามารถของตัวเองมาก คุณรัตนาก็ดีใจคิดว่าต่อไปนี้อาจจะลดความลำบากลงได้บ้าง แต่ที่ไหนได้เวรกรรม ที่สร้างมา มันก็คงจะยังไม่หมด โดยไม่คาดฝันคุณรัตนาต้องรับกรรมนั้นอย่างแสนสาหัส ที่นี่หนักเอามากทีเดียวในชีวิต สามีคุณรัตนาเสียชีวิตอย่างกระทันหันด้วยการกระอักเลือด คืออยู่ดีๆเลือดไหลออกมาจากทางปากทางจมูกหายใจไม่ได้หมอช่วยไม่ทันเลยสิ้นใจไปต่อหน้าต่อตา ทิ้งลูกสี่คนไว้เป็นภาระให้แก่คนเดียว ตอนที่สามีเสียนั้นลูกคนโตเรียนอยู่วิทยาลัยอาชีวนครราชสีมา คนที่สองเรียนอยู่วิทยาลัยครูสุรินทร์อีกสองคนเรียนอยู่โรงเรียนประจำจังหวัด ซึ่งอยู่ในระหว่างที่ต้องใช้เงินทั้งนั้น ดีแต่ว่าชีวิตของคุณรัตนาที่เคยต่อสู้มาตลอดด้วยลำแข้งของตัวเองก็เลยช่วยให้แกมีจิตใจหนักแน่นเข้มแข็งอดทน ทำหน้าที่เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งพ่อและแม่ในขณะเดียวกันไม่ให้ลูกมีปมด้อยเพราะการเป็นลูกกำพร้า พยายามตักเตือนให้คำปรึกษาให้ความอบอุ่นแก่ลูกอยู่เสมอ แกอบรมเลี้ยงดูลูกมาอย่างดีจนลูกๆมีกำลังใจเรียนหนังสือจนจบปริญญาแล้วสองคนมีงานทำแล้ว คนที่สามก็จะจบ เร็วๆนี้ แล้วคนที่สี่ ที่จะต้องส่งเสียไปอีกในราวสองปีกว่าก็คงจะเบาบางลง และนี่คือชีวิตของคุณรัตนาที่ได้ต่อสู้มาโดยที่ไม่มีใครที่จะช่วยแกได้เลย มีแต่พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเท่านั้นที่ช่วยได้ ทุกวันนี้แกอยู่ได้ด้วยการประพฤติธรรม เพราะชีวิตของแกสู้มาด้วยการปฏิบัติธรรมมาพร้อมไม่เคยละเว้นสู้ชีวิตควบคู่มากับธรรมะตลอดจนกระทั่งทุกวันนี้ คุณรัตนาเคยตั้งสัตย์ปฏิญาณตัวว่าถ้าลูกของข้าพเจ้าทั้งสี่คนได้ดีมีงานทำเป็นหลักแหล่ง ช่วยเหลือตัวเองช่วยเหลือสังคมประเทศชาติได้โดยสมบูรณ์แล้ว ข้าพเจ้าจะฝากชีวิตของข้าพเจ้าไว้ในรถพระธรรมปฏิบัติตนตามรอยพระพุทธองค์สืบไป สาธุ